หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ได้ดำเนินการคัดเลือกโรงเรียน หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้เกณฑ์การพิจารณาโรงเรียนตามเกณฑ์ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด และใช้ข้อมูลการปักหมุดโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ตลอดจนบูรณาการการพัฒนาการศึกษาแบบมีส่วนร่วมโดยใช้ตำบลเป็นฐาน วัดธาตุโมเดล ดังนี้ อำเภอเมือง ได้แก่ โรงเรียนบ้านเมืองบาง และโรงเรียนชุมชนบ้านปะโค อำเภอท่าบ่อ ได้แก่ โรงเรียนบ้านเดื่อ และโรงเรียนโกมลวิทยาคาร อำเภอศรีเชียงใหม่ ได้แก่ โรงเรียนพระพุทธบาทเทศรังสีวิทยา และโรงเรียนอนุบาลศรีเชียงใหม่ อำเภอสังคม ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลสังคม และโรงเรียนบ้านเทานาบอน อำเภอโพตาก ได้แก่ โรงเรียนบ้านโพตาก และโรงเรียนอนุบาลดอนไผ่ อำเภอสะไคร ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลบ้านคอกช้าง และโรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน